แต่ที่ว่าเราแกะแล้วก็กินกันนะเกลือ
3 2 1
โอ้
ให้เดาว่ารสชาติเป็นยังไง
รสชาติแบบ
หวาน
หวาน รู้สึกเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็มีรสชาติที่บอกไม่ถูก
ชิมก่อนแล้วค่อยบอกว่าเป็นยังไง
มันแบบขมมากมันขม
กรุณาแต่งตัวหน่อย
Family First Time ครั้งแรกของเรา
โอเคคราวนี้เราจะได้ดูนะว่าครั้งแรกวันนี้จะได้ลองอะไรเตรียมตัว
จะต้องเป็นอะไรก่อนนะกินขนมก่อน
คิดว่าวันนี้จะเป็นอะไร
มีขนม แล้วก็
ตาคิดว่าเป็นขนมไหม คิดว่าในนี้คืออะไร
เป็นสี
เพราะอะไรอ่ะ
มันบอกว่ามีขนมอยู่
มาดูกันวันนี้จะเป็นขนมหรือเปล่า
มันต้องเป็นขนมใช่ไหม
ใช่
มีคนดีใจไหม
พร้อมกินไหม
พร้อม
มาแล้ว
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
อย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวจะถามก่อน
เราเปิดพร้อมกันนะ
เด็กๆลองดูคิดว่าเป็นอะไรมองผ่านรูเข้าไป
กระดาษ
มองผ่านรูเข้าไปคิดว่าเป็นอะไร
กระดาษสีเห็นแล้ว
กระดาษสี
กระดาษสี
แล้วคิดว่าเป็นอะไร
กระดาษสีไง
ตาล่ะ
ตาคิดว่ามันเป็นขนม
ลองเปิดดูไหม 3 2 1มือไปข้าง คืออะไร
ขนม
ขนม แกะให้
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
เคยเห็นมาก่อนไหม
ไม่เคย
แต่ที่ว่าเราแกะแล้วก็กินกันนะ
มันคือขนมโบราณในอดีตสมัย daddy เป็นเด็กอะมีขนมแบบนี้ให้ daddy กินแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วให้เดาว่ารสชาติเป็นยังไง
รสชาติแบบ
หวาน
หวาน
แล้วคิดว่าแต่ละสีมีรสชาติต่างกันไหม
คิดว่ามันไม่แค่เป็นความสวยงาม อยากถามว่าทำไม ด้านนอกมันต้องทำจากกระดาษเพราะส่วนใหญ่จะทำจากพลาสติก
มันเป็นวัสดุในอดีตนะเราใช้กระดาษแบบนี้ทำ ซึ่งจริงๆมันก็ดีกว่าพลาสติกนะเพราะว่ามันย่อยสลายได้ง่ายกว่า
ช่วยแกะหน่อยได้ไหม
ชิมได้ไหมอะคะ
อยากชิมไหมใช่ไหม
ช่วย
ต้องจะชิมสีอะไรบอกหน่อย
จะชิมสีแดง
เดี๋ยวตาก็จะชิมสีเหลือง
ลองแกะชิมดู
ชิม
<laughs>
กินแล้วก็อธิบายรสชาติด้วยนะ
เหนียวตอนแรกเหมือนว่ามีแป้ง ตอนหลังก็ขม
ได้อย่างก็หอมสวย
แล้วตาว่าไงกินแล้วเป็นไงอธิบายหน่อย
กินแล้วรสชาติแบบมันหวานหวานแล้วก็เปรี้ยวๆ
อันนี้รสเดียวกันหรือเปล่านะ
ก็เหมือนคล้ายๆกันนะครับก็รู้สึกเหมือนว่าหวานๆเปรี้ยวๆเหมือนกันแต่ว่ามันค่อนข้างขมอะ
รู้สึกยังไงชอบหรือไม่ชอบ
1 ถึง 10ให้สัก4อะ
รักล่ะชอบไหม แล้วอยากรู้ไหมว่ารสชาติมันจะต่างกันไหม
ต่างกัน
อยาก
ถ้าอยากรู้อาจจะต้องลองดูนะ แต่ลองหยิบอีกอันหนึ่งที่สีต่างกันดูแล้วลองเทสดูหน่อยว่าจะได้รู้ว่ามันต่างกันไหม
โอ้
รสชาติเป็นไงบ้างครับบอกหน่อยเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
มันจะ
เด็กๆคิดว่ามันทำจากอะไรขนม
มันขม เบาๆแล้วก็มีเปรี้ยวมีหวาน มีเค็มเบาๆเหมือนกัน คิดว่านี่เป็นบานอฟฟี่แล้วก็
ถ้ามันหวานมันมาจากอะไร
น้ำตาล
นะคะ
คิดว่ามันอร่อยไหม
ตาปากบูดบูดตาเปียกปากบูดบูด
สัก 6% 6% ขอเพิ่มขึ้นหน่อย
ตาคิดว่าอร่อยไหมถามที
พอได้กินเยอะอ่ะมันจะยิ่งอร่อย
ถ้ากินเยอะอ่ะมันจะยิ่งอร่อยอร่อยและเราก็จะตาย กลายเป็นผี
เด็กๆคิดว่าขนมนี้มาจากที่ไหน
คิดว่ามันมาจากสมัยก่อน
My God
ใช่
ใช่เหรอ
แค่แต่เราจะดูหนังแปซิฟิกริมด้วยกัน
เทียบกับขนมที่ตาเคยกินในปัจจุบัน
คิดว่าการห่อมันดีกว่าเพราะว่ามันย่อยสลายได้ง่ายกว่าของกระดาษกับพลาสติก 1 2คือรสชาติมันกลมกล่อมกว่า 3อันนี้ไม่มีเอ้ย3ขอบอกหรือยังอันนี้มันหวานน้อยกว่าของปัจจุบัน
แล้วครั้งแรกที่ได้กินตารู้สึกยังไงสรุป
ตารู้สึกหวานหวานก็ตาย
แล้วพี่ตองล่ะ
รู้สึกรสชาติกลมกล่อมดีครับ
ขนมนี้ทำมาจากแป้งมันข้าวบาเล่หรือเรียกว่าแปะแซ น้ำตาลทรายแล้วก็มีหัวเชื้อนมผงที่เด็กๆรู้สึกว่ามันมีรสขมเนี่ยอาจจะมาเป็นเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลที่มันคั่วจนไหม้มันเลยเหมือนมีกลิ่น
ขนมนี้หาได้ที่ไหนล่ะ
ขนมนี้ถ้าโชคดีนะเราอาจจะได้เจอตามตลาดนัดทั่วไปแต่ต้องมองหาดีๆ
หาที่ตอนทำได้กับเจลลี่
มีที่ตลาดนัดนะตารู้จักตลาดนัดไหม
ปูดปูด แปลว่าไม่รู้
ใช่ตาก็ไม่รู้
ปูด ปูดปูดแปลว่าไม่รู้
มันคือขนมลูกอม
ไม่ คิดว่าคืออะไรนะ
ขนมที่เป็นลูกอม
ขนมที่เป็นลูกอม
ใช่เป็นขนมในยุคโบราณเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนชนิดอ่ะลองเปิดดูหนึ่งสองสามใช่ไหม โอ้
ขนมที่เป็นลูกอมจริงๆด้วย
ขนมที่เป็นลูกอมจริงๆด้วยแต่อยากชิมแล้ว
อยากชิมไหมใช่ไหมงั้นลองแกะดู โชว์พลังเด็กโตหน่อย
ทุกคนดูครับ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเหมือนไส้กรอกอ่ะ
เหมือนไส้กรอก
เป็นยังไงตั๊กบอกหน่อย อ่ะชิม
รู้สึกเปรี้ยว
เปรี้ยวๆแล้วก็มีรสชาติที่บอกไม่ถูกเพราะมันจากชื่อ แต่มันมีอีกรสชาติหนึ่งอ่ะ
รูปทรงมันเป็นยังไง
วงกลม ลายเหมือนฮอทดอกกรอบ
เหมือนไส้กรอกถูกสับใช่ไหม
รส แปลกๆ
แล้วให้น้ำหนักกับรสชาติไหนมากที่สุดเช่นแบบมันเปรี้ยวมันเค็มมันเผ็ดมันอะไร
เปรี้ยว
ตั๊กเป็นไง ชอบไหม
ชอบ
เพราะตั๊กชอบเปรี้ยวเหรอ
แค่ชอบเปรี้ยว
เด็กๆรู้ว่ามันชื่อขนมว่าอะไรอยากรู้ไหม
อยาก
มันคือขนมซันจา
มันคือขนมซันจ้า
แล้วมันทำมาจากอะไรเด็กรู้ไหม
เด็กๆคิดว่ารสชาติเหมือนอะไร
รสชาติเหมือนสตรอเบอรี่เลย
อันนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันคือบ๊วยแผ่น แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีส่วนประกอบของบ๊วยเลย อันนี้เรียกว่าขนมซานจา เพราะว่ามันทำมาจากซานจาที่เป็นผลไม้ขนาดเล็ก เป็นประเภทเบอร์รี่ ก็จะใกล้กับที่ตาบอกว่ารสชาติคล้ายสตรอเบอรี่
เป็นเบอร์รี่คล้ายสตรอเบอรี่จริงด้วยตั๊กชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบ1 ถึง 10ให้ประมาณให้10กันเพราะว่ามันหวานเปรี้ยวๆอ่ะมันหวานแบบหวานกลมกล่อม รสชาติกลมกล่อมเหมือนอีกอันแต่อันนี้เหมือนว่าจะกลมกล่อมกว่า
แล้วตั๊กชอบไหมครับอันนี้
เออชอบแต่ว่ากลับมาไม่ชอบแล้ว
เปลี่ยนใจแล้ว
ใช่อยากเปลี่ยนใจ
เพราะอะไรถึงเปลี่ยนใจไม่ชอบแล้วครับมันมีอะไรทำให้เรารู้สึกอยากเปลี่ยนใจ
เพราะว่าจะอยากเปลี่ยนขนม
อ๋ออยากเปลี่ยนขนมก็เลยบอกว่าไม่ชอบซะเลย ดูไปในรูแล้วคิดว่าเป็นอะไรครับ
คิดว่าเป็นตะเกียบ
คิดว่ามันเป็นตะเกียบ
เห็นเหมือนว่ามันมีไม้อ่ะมันคิดว่าคล้ายๆตะเกียบไม่ใช่ไม้นี้เห็นเหมือนว่ามันมีไม้ที่เป็นลักษณะตะเกียบเลย
เห็นไม้ข้างนอก
ลองเปิดดูนะหนึ่งสองสาม
ใช่ดาบไหมใช่ดาบ
เหมือนไม้
เหมือนไม้เลยตาก็เหมือนอะไร
เหมือนดาบที่วิ่งมาอี
ตาบอกเหมือนดาบตองบอกเหมือนไม้งั้นตองลองกินไม้ตาลองกินดาบดูสิ
ไม้หวานมาก
ดาบหวานมาก
มันเป็นขนมที่ทำจากน้ำตาล
เรียกว่าขนมตังเม แต่ว่าเราก็จะเรียกว่าขนมไม้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีลักษณะเหมือนไม้ แล้วก็ขนมตังเมก็คือเป็นส่วนประกอบหลักเลยก็คือน้ำตาลกะทิแล้วก็แปะแซที่เขาจะมาเคี่ยวจนมันคือเป็นกลายเป็นคาราเมลที่เด็กๆรู้จัก
อืม
เขาก็จะมาดึงยืดยาวๆแล้วก็หั่นเป็นชิ้น
แต่
แบบนี้
ๆจ้า
แต่ตาก็ชอบแต่
เรากินกันต่อกัน
เรียกมันดาบได้ไหมเรียกมันเป็นดาบ
อ๋ออยากเรียกว่าดาบไม่อยากเรียกว่าไม้ชอบเนาะ แล้วมันหนึบไหมมันกรอบมันหนึบหรือมันเป็นยังไงบอกกันนิดหน่อยตา
มันหวาน มันหวานอันมันก็หนึบ จะซอสติดฟัน
แล้วตา ปันแล้วตาล่ะเป็นไงมันเป็นไงแข็งไหม
แข็งมากค่ะ
ตากินไม่พูดไม่จาเลย
มา
สรุปแล้วขนมนี้ชื่ออะไรนะครับ
ตังเม
อ่ะค่ะ
แต่เราเรียกว่าขนมไม้
เราเรียกว่าขนมปูดปูด
พูดแปลว่าอะไรก็ได้
แล้วชอบไหมครับตองชอบไหม พูดตากล่ะ
บูดบูด
สตองพูดสตาร์พูด ใช่ มองเข้าไปดูเป็นยังไง
เหมือนว่ามันเห็นกล่องอะไรมันคือเหมือนว่าเห็นเป็นกล่องซีลอย่างไม่เก๊กมีรูปผลไม้มีเหมือนว่ามีส้ม
เหมือนว่ามันเป็น
มี
square
ประมาณนี้เปิดดูได้ไหม
เหมือนว่ามันเป็น square
3 2 1
แล้ว โอ้ มันเป็น square นี่เอง
ดูรอบๆก่อนอธิบายมันก่อน
มันเหมือนว่าเป็นยาสมุนไพรอ่ะ
มันยาใช่ไหม จริงๆแล้วเป็นขนมนะข้างในเป็นขนมภาษาอะไรครับ
เห็นภาษาจีนคะ ตรงนี้
ภาษาจีนครับ
นะ และ
ภาษาจีน
ด้านหลังก็มีภาษาไทยด้วย
ลองเปิดดู
ขี้ เหมือนขี้มากอะ เอ้ยขี้มาเนี่ย
ยี่
โดนหลอก
มันเป็นยังไงอะขี้
มันเหมือนขี้อะ
คือมันสีอะไร
มันสิ
สีเหมือนสีดำแต่ดำอ่อนๆหน่อยคือมันเหมือนขี้หมาที่ต้องมีเลยอะสีเหมือนขี้หมาต้องมีมากนี่ก็เหมือนขี้
เดียว มันที่เปลี่ยนดีแบบเปลี่ยนมันเป็นขี้
ขอชูอีกทีขอชูอีกทีไม่ จริงๆแล้วมันคืออะไรครับนี่
มันคือมะนาวแช่อิ่มตากแห้ง
เป็นมะนาว
มันเคยเป็นมะนาวมาก่อนนะ
เออลองแกะดู
ไม่อยากเปลี่ยนแล้ วอ่ะมันเป็นขี้
อยากให้ชิมรสชาติดูครับ แกะเลย
ตักกินก่อนนะใช่ไหม ตักกินก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาถุงออกหน่อย
เอ๊ะขี้
ไม่ใช่ขี้
ถุงออก
เนี่ย
อ้าวตายังไม่ได้ชิมเลยชิมก่อนแล้วค่อยบอกว่าเป็นยังไง
มันแบบ ขมมากมันขม มันไม่รู้สึกขมแต่มันขมเปรี้ยวอ่ะขมเปรี้ยวมันไม่รู้สึกขมแต่ว่ามันอมขมแล้วก็คือเปรี้ยวอมขม
เหม็น
ไม่ค่อยชอบใช่ไหม
ขี้ ไม่ค่อยชอบเปลี่ยน
แต่อันนี้ไม่ใช่ขี้อันนี้เป็นมะนาวแต่ที่เป็นสีดำเนี่ยเพราะว่า
มันกลายเป็นสีดำเพราะว่า เขาเอาเกลือน้ำตาลน้ำมะนาวมาแปรรูปมันก็เลยกลายเป็นสีดำเหมือนอึนั่นเอง ไปเจอกัน นี่ก็คือความคิดเห็นของเราถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็มาชิมกันเองจะได้รู้เพราะว่าการชิมรสชาติของทุกคนไม่เหมือนกัน
ใช่ครับลองกินกันดู
มีเด็ก
ส่องดูเห็นรูปอะไรครับ
เห็นรูปเหมือนว่ามันเป็นปลาแป้งอะ
เป็นสัตว์อะไรครับตา
ไม่เป็นปลา
ปลา
อยากลองเปิดดู
3 2 1
เป็นปลาจริงๆด้วย
คิดว่ามัน ทำมาจากอะไรครับ
ทำมาจากแป้ง้
เหมือนว่ามีแป ง
แล้วคิดว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เค็มๆเหมือนมันรู้สึกว่ามีเกลือ
แล้วตาล่ะคิดว่ารสชาติเป็นไง
รสชาติแบบลองกินดู
เอ้ยรสชาติเหม็นๆได้กลิ่นได้เหม็นมาก
จริง จริงหรือเปล่าอ่ะลอง
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นเหรอเหม็นปะตา
รสชาติอร่อยแต่กลิ่นเหม็น
ไม่เหม็นไม่กินเหม็น
รส
กลิ่นเป็นไงตาถ้าไม่เหม็นนี่กลิ่นเป็นไง
กลิ่นน่ะเหม็นมากแต่
แล้วตาว่าตาก็บอกไม่เหม็นนี่กลิ่นตาเป็นไง
ไอ้ กินแบบเค็มๆ
ไม่นั่นมันรสชาติกลิ่นมันเขาแบบลองดมดูสิดมดู รสชาติขมๆหวานๆแต่หวานที่สุดและกลิ่น ก็ ไม่รู้จักกลิ่นเนี่ยไม่รู้จักชื่อกลิ่น
แล้วตาล่ะที่กำลังกินอะไรอย่างอร่อยอยู่รสชาติเป็นไงครับ
ไม่บอก
ชอบเหรอครับถึงไม่บอก ชอบ
ยิ้มยิ้มยิ้มแปลว่าชอบ
กินอร่อยเลยนะตากินหัวปลาเหรอ
หัวปลาแซลมอนใช่ไหม ขนมโก มีส่วนผสมมาจากแป้งข้าวเหนียวและบางสูตรก็จะมีไส้ด้วยมีไส้หลายแบบแต่สูตรนี้ไม่มี
นี่คือขนมโกะนะครับ
ขนมโกนะครับทำจากแป้งข้าวเหนียวและน้ำตาลรสชาติก็พอใช้ได้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ก็ลองชิมได้นะครับ และนี่ก็คือขนมโบราณทั้งหมดที่เราได้กินกันใครเคยกินอันไหนเป็นครั้งแรก ก็สามารถ พิมพ์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับพวกเราจะอ่านดูและดูว่าใครเคยกินอะไรอันไหนบ้างแต่ถ้า อยากให้ โชว์อันอื่นก็เดี๋ยวจะมาโชว์แต่วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย